สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ ก่อนหน้านี้นกก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะ แล้วก็เข้ามาเจอ droprich เพราะว่าตอนนั้นคือเจอปัญหาหลายอย่างมากเลย ก็คือว่าตลาดปิดแล้วก็โควิดด้วย ก็คือไม่มีรายได้แล้วก็เป็นหนี้ค่ะ แต่พอมาเจอ droprich แล้วเนี่ยคือเห็นโอกาสใน droprich ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ลงมือทำตอนนี้มาทำ droprich ได้ประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ ก็สามารถที่จะมีรายได้จาก droprich ตอนนี้ประมาณ ห้า ล้านบาทแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะก็มีกำไรจาก droprich นะคะก็คือ สอง ล้านบาทค่ะ ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือชีวิตดีขึ้นมากๆ จากคนที่แบบว่าเป็นหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้ แล้วก็มีรายได้ที่แบบสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปค่ะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะทำไม่ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่เนี่ยคือมีสอนทุกสิ่งทุกอย่างแบบจับมือทำเลยค่ะ แค่เรากล้าตัดสินใจแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อแต้มนะครับเอกภาสสาแก้วแต้มนะครับเป็นลูกชาวนาทุกคนเกิดมาจนนะครับเป็นเด็กบ้านนอกเกิดที่จังหวัดอุดรธานีนะครับทุกคนก่อนที่จะมาเจอ droprich เนี่ยเราเป็นหนี้อยู่สี่แสนหอบหนี้มาด้วยนะทุกคนก็เครียดมากช่วงนั้นเหนื่อยท้อมากทุกคนนะครับแต่ทีนี้พอเจอ droprich พอเจอพี่กุมภานะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทำไมโชคดีจังวะที่ได้เจอ droprich ที่ได้เจอผู้ชายคนนี้นะครับก็ทำให้แต้มเนี่ยตัดสินใจลุยกับที่นี่แบบจริงๆจังๆนะครับใส่สุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับทำตามผู้ชายที่ชื่อว่ากุมภาแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็ทำให้นะครับผลลัพธ์หนึ่งปีที่ผ่านมาแต้มมีรายได้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้านบาทและเดือนที่ผ่านมานะครับ เก้าแสน บาททุกคนนะครับและอยากฝากถึงคนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเจอ droprich แล้วเหมือนคุณได้เจอโอกาสเหมือนกับแต้มคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตได้คุณมีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวมีชีวิตดีขึ้นได้นะครับฝากอยู่สามข้อหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณอยากทำคุณต้องตัดสินใจนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ตัดสินใจคุณไม่ได้เริ่มสองคือมั่นใจในตัวเองถ้าวันนี้คุณไม่มั่นใจในตัวเองนะครับคุณทำอะไรไม่ได้หรอกนะทุกคนมั่นใจในตัวเองในที่นี้คือเราไม่ต้องเก่งหรอกนะครับแต่ว่าที่นี่มีระบบคอย support มีระบบคอยสอนงานเรามั่นใจว่าคุณสามารถเรียนรู้กับที่นี่แบบจริงๆจังๆได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีน้องคนพม่ามีคนไทยใหญ่ทำได้คุณก็ต้องทำได้และสามคือต้องมั่นใจในระบบนี้นะครับและมั่นใจในตัวบอสของเราคือพี่กุมภานะครับคำแนะนำจากแต้มนะทุกคนหลังจากนี้นะครับถ้าเราอยากทำ droprich แนะนำให้คุณใส่ให้สุดทุ่มเทให้สุดนะครับความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ทำให้พ่อแม่ขอบคุณที่มีเราทำให้แฟนขอบคุณที่มีเราทำให้ลูกขอบคุณที่มีเรานะครับแล้วเจอกันที่รายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จครับผมเจอกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำเปล่านะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาทำ Droprich นะคะ ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ เจอวิกฤตที่ขายไม่ได้ ไลฟ์สดเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้นะคะ ก็ทำให้น้ำเปล่าได้มาเจอ Droprich นะคะ พอหลังจากที่มาเจอ Droprich นะคะ ตอนปัจจุบันนะคะ ก็มีรายได้ สี่แสน บาทต่อเดือนนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ได้รถเบนซ์มาหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ได้กำไรไปทั้งหมดเกือบ ห้า ล้านบาทค่ะ ฝากถึงคนที่จะเข้ามาทำนะคะ หรือคนที่มาเจอธุรกิจ Droprich นะคะ บอกเลยว่าถ้าน้ำเปล่าทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพี่ต่ายนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีนะครับ ก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำธุรกิจ Droprich นะครับ ก็ขายออนไลน์นะครับ แล้วก็ เข้ามาเริ่มทำ Droprich เนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่มีสมาชิกศูนย์คนเลยนะครับ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับหนึ่งปีผ่านไปนะครับ ตอนนี้มีรายได้รวมประมาณสองล้านเก้านะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้กับที่นี่นะครับ ก็สามารถให้ผู้คนหรือว่าคนที่เข้ามาเจอผมเนี่ยนะครับเข้ามาเจอธุรกิจ Droprich ได้มีโอกาสได้สร้างรายได้ มีโอกาสได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อยากจะฝากสำหรับ คนใหม่หรือว่าคนที่กำลังศึกษาธุรกิจอยู่นะครับ ก็อยากจะให้เชื่อมั่นระบบบริษัท แล้วก็เชื่อมั่นบอสกุมภานะครับ ว่าระบบที่นี่สามารถช่วยให้คุณมีรายได้ได้แน่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสไปนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เมื่อก่อนทำงานประจำค่ะ ทำงานประจำตั้งแต่อายุ สิบสี่ ค่ะ เพราะว่าจบแค่ป หก สาเหตุที่เข้ามาทำก็เพราะว่าจะไปทำงานประจำเงินเดือนแค่ เก้าพัน บาทไม่พอใช้ค่ะ ก็เลยเป็นหนี้ สองแสน ก็เลยต้องแบบตัดสินใจหางานออนไลน์ทำค่ะ ตอนนี้ก็ทำ Droprich มานะคะ ได้เดือนนี้นะคะก็ สองแสนแปด ค่ะ ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็อยากฝากคนที่แบบว่ากลัวทำไม่ได้นะคะ แล้วก็เรียนจบน้อยมานะคะ สไปซ์เนี่ยนะคะ ก็จบแค่ป หก ค่ะ ทุกคนไม่ได้เก่งเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะเขามีระบบ support ให้นะคะ เขามีกลุ่มสอนให้นะทุกคน เลยทำให้นะคะ เด็กจบป หก อย่างสไปซ์คนนี้นะคะ ได้กำไรกับที่นี่ก็คือเดือนเป็นแสนๆเลยค่ะ ทุกคน ยังไงก็สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ เป็นสาวพม่าค่ะ เมื่อก่อนนี้ได้แค่วันละสามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ได้วันละสามหมื่นบาทค่ะ มาจากดอกบี้ล้วนๆนะคะ ตอนนี้เดือนเดือนนี้ได้สามแสนบาทนะคะ อันดับที่หกแล้ว โอ้ดีใจมากค่ะ หนูก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกๆคนว่านะคะ คนที่ยังลังเลอยากตัดสินใจไม่ถูกว่าเออจะทาดีทาไม่ดีเว้ยกลัวกลัวประมาณนี้ โอ้โหไม่ต้องกลัวค่ะ ขนาดพี่นะคะ เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกพูดไม่ชัดอีก ทำได้นะคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าโอ้โหทำได้แน่นอนค่ะ อยู่ที่ใจนะคะ ใจอยากได้หรือเปล่า ได้แน่นอนนะคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามาถ่ายที่ดอกบี้เหลือค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ อาชีพก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสาวโรงงานค่ะ เป็นสาวโรงงาน โรงงานอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โรงงานอาหารสัตว์นะคะ เหตุผลที่มาทำแอปพลิเคชัน Droprich เพราะว่าน้ำหวานเป็นพนักงานสัญญาจ้างค่ะ เป็นพนักงานสัญญาจ้างจ้างทุก สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือน แล้วน้ำหวานเป็นเด็กตกงานนะคะ ตกงานบ่อยครั้งค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำ Droprich เพราะว่าน้ำหวานสมัครงาน ยี่สิบ กว่าที่ไม่มีที่ไหนรับน้ำหวานเข้าทำงานเลยนะคะ น้ำหวานเลยตัดสินใจทำแอปพลิเคชัน Droprich ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ น้ำหวานมีรายได้เดือนละ สองแสน กว่าบาทค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำหวานทำแค่ ห้า เดือนนะคะ น้ำหวานได้รับกำไรจากแอปพลิเคชัน Droprich นะคะ เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วค่ะ น้ำหวานขอฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Droprich นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ต่อให้เราจะไม่พร้อม ต่อให้เราจะไม่เคยทำต่อให้เราจะไม่พร้อมอะไรเลยก็ตาม เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะน้ำหวานเริ่มต้นที่ความที่ไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมในที่นี้ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งความรู้ แต่ที่นี่นะคะมีให้หมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนันนะคะ นันอายุ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ย่าง ห้าสิบสอง นะคะ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ เปิดบริษัทมาทั้งหมด สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ก็ พอโดนโควิดมา สาม ปีนะคะ ทุกคนก็ธุรกิจรับเหมามันไปไม่ได้ หนำซ้ำนะคะ คือโดนโกงไป ห้า ล้านบาท จนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็คิดใหม่ว่าอ่ะมาทำออนไลน์ดูสิ ก็มา search เจอใน TikTok นะคะ ก็คือธุรกิจ Droprich ที่ทำอยู่ตอนนี้ คือเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย ไม่ต้องแพ็ค แล้วก็ไม่ต้องส่งด้วย ก็เลยเข้าไปฟังดูนะคะ ก็มาเจอบอสกุมภาวันแรก ก็คือเขาก็จะสอนในห้องคนใหม่ เหมือนคนทุกคนที่มาเจอธุรกิจนี้ก็จะมาเจอบอส เสร็จแล้วพอเราฟังเรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เลย เราชอบแบบนี้แหละ ก็ มาทำธุรกิจ Droprich เลย เดือนแรกก็ได้ ห้าหมื่น บาทเลย พอเดือนแรกมาทำ ห้าหมื่น รู้สึกว่าเอ้ย เราทำได้นี่หว่า มันไม่ได้ยาก เราก็เริ่มศึกษาจริงจัง ทำยังไงจะติด top สิบ บริษัท เมื่อวานนะคะ เป็นวันแรกที่ติด top สิบ บริษัท เพราะว่ามีรายได้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในระยะเวลา ยี่สิบเก้า วัน อีกไม่นานก็จะเจอเจ็ดหลักแล้วค่ะ หกหลักได้สบายแล้วตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อเยี่ยมนะครับ ก็ อายุ สี่สิบ ปีนะครับ เป็น content creator นะครับทำคลิปลงเพจทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับ สาเหตุที่มาทำ Droprich นะครับ เนื่องจากว่าเดิมทีนะครับ เห็นน้องสาวโพสต์ใน Facebook นะครับ แล้วก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็รู้สึกว่าชอบธุรกิจออนไลน์ของ Droprich มากนะครับ ก็เลยลองมาทำดู แล้วก็ผลลัพธ์ตอนนี้ก็ ผ่านมา ห้า เดือนนะครับ ได้กำไรมา เจ็ดแสน บาทครับ อยากฝากกับคนใหม่นะครับว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคที่ออนไลน์มาแรง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากเริ่มต้นทำธุรกิจให้เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ของ Droprich ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาทำ Droprich นะคะ คือที่บ้านทิพย์นะ พ่อปั่นสำล้อนะคะ แม่ก็เก็บขยะขาย และตัวทิพย์เองนะ เป็นคนที่ตกงานนะคะ ตกงานตอนช่วงโควิดตั้งแต่รอบแรกเลย แย่มากๆเลย แย่ตรงที่ เราไม่มีเงินที่จะจ่ายค่างวดรถ อยู่ห้องเช่าเดือน สองพัน อยู่กับลูก แฟนก็ตกงานเหมือนกันทีนี้ได้มาเจอ Droprich ที่จริงอ่ะไม่ได้อยากได้รายได้เยอะเลยนะคะ อยากได้กำไรแบบว่าวันละสามร้อยบาท ห้าร้อยบาท เพื่อที่จะเราจะมีเงินอีกหนึ่งช่องทางไปจ่ายค่างวดรถไปจ่ายหนี้ไปจ่ายค่าเช่าห้องแค่นั้นเอง แต่พอได้มาทำ Droprich ได้มาเจอผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งชื่อกุมภานะคะ ที่สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ทำไมทิพย์ถึงตัดสินใจทำ Droprich เพราะว่าทิพย์รู้สึกว่าทิพย์มี จี พี เอส ในการนำทางแล้ว แล้วเราได้มาเจอบอสกุมภาบอสกุมภาสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราเหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในที่มืดอะแล้วก็ เปิดไฟฉายให้เราให้เราเดินตามออกไปหาแสงสว่าง ทิพย์ได้ตัดสินใจทำกับ Droprich เพราะเพราะมีผู้นำเพราะมีคนบอกคนสอน ทิพย์ได้กำไรรวมกับ Droprich มากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และตอนนี้ทิพย์เองที่ทิพย์ทำได้ทิพย์อยากจะบอกทุกคนว่าทิพย์ไม่ได้เก่งเลย ทิพย์ไม่ได้เก่ง แต่ทิพย์รู้ในสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้นะตอนนี้ นั่นก็คือรู้วิธีการทำกำไรจากแอปพลิเคชัน Droprich รู้วิธีการใช้เงิน รู้วิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่บอสกุมภาสอน ดังนั้นทิปไม่ได้เก่ง ทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าทุกคนเข้ามาเรียนรู้กับ Droprich แบบจริงๆจังๆ ดังนั้นทุกคนได้เจอ Droprich ในวันนี้ ทุกคนอย่ารอนะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้บนโลกใบนี้ มีแต่ยังไม่ได้ทำ แค่ทุกคนมาเรียนรู้ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผมนะก็วันนี้ก็เรามาจัดงานสัมมนากันนะครับ วันนี้ก็มีการสอนงานตัวแทนนะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนครับทีนี้ Droprich เนี่ยเราถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะจุดประสงค์ของมันหลักๆเลยคือ อยากให้ทุกคนมีธุรกิจนะปลดหนี้ได้สามารถสร้างอาชีพ แก้ปัญหากับผู้คน แล้วก็เอกสารทางราชการเนี่ยก็ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถตรวจสอบได้นะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีธุรกิจอยากประสบความสำเร็จอยากมีรายได้ อยากแก้ปัญหาชีวิต สามารถเข้ามาร่วมจอยกับ Droprich เราได้เลยครับ